ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มีโอกาสได้รีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นฮอนะครับ จากค่ายของ JJRC นะครับฮอที่ผมเอามารีวิวขนาดไซส์เนี้ยนะครับ ไซส์ของเขาอยู่ที่ขนาดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ วัดจากหัวถึงหางด้านนี้นะครับ ถ้าในในศัพท์ของฮอผมอยู่น่าจะอยู่ที่ไซส์ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นฮอไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ ก็เป็นมอเตอร์หลังไฟฟ้านะครับ ตัวฮอก็จะเป็นลักษณะของฮอไฟ barrel หมายความว่ามันจะไม่มีไอแผ่นไฟบาร์ข้างบนสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นไฟไฟไฟ barrel หมดแล้วนะครับ มันทำให้การ control ง่ายขึ้นนิ่งขึ้นนะครับ บินบินดีขึ้น การตอบสนองดีขึ้นนะครับ แต่ระบบบอร์ดต้องถึงนะ ผมแจ้งก่อนบอร์ดเขาต้องมี gyro ที่ดีพอสมควรถึงจะทำงานลักษณะนี้ได้นะครับ โอเค มาดูเบื้องต้นและอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับ เบื้องต้นก็คือแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ไซส์ที่เขาให้มาอยู่ที่ไซส์เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยมิลลิแอมนะครับ ขนาดก็เป็น สอง เอส นะครับ ขนาดนี้ผมว่า พอไซส์เล็กๆให้ สอง เอส ผมว่าก็เหลือเฟือแรงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมีทดสอบบินด้วย แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ในในชุดเขาก็จะมีอะไร ก็จะมีเรื่องของสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ชุด main gear นะครับ แล้วก็ประแจ L หนึ่งตัว แล้วก็ไขควงตัวเล็กๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มาดูในส่วนของรีโมทนะครับ รีโมทก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราเราใส่ถ่านแล้วลองทดสอบแล้วผมอธิบายอีกทีว่าฟังก์ชันใช้งานยังไงนะครับ ผมว่าใช้ไม่ยากนะครับ ด้วยความว่าเขาเป็นฮอที่ล็อกความสูงนะ ผมแจ้งก่อนล็อกความสูงคุณสังเกต stick เห็นไหมครับ ด้านนี้ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาบินยังไงผมบอกเลย เล่นฮอไม่เป็นแต่บินโดรนเป็น feel เดียวกันนะครับ แต่ อาการตอบสนองน่าจะไวกว่านะครับ จากความรู้สึกที่ผมผมลองลองดูนะครับ เดี๋ยวยังไม่ลองบินเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองบินแล้วลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของตัวลำนะครับ เรื่องของ swash plate เขาก็ เป็นชุดนี้นะครับ servo สองตัวนะครับ นี่สองตัวนี้ servo ให้มาสองตัว ตัวนี้ก็จะเป็น swash plate มีลูกปืนมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ main gear ก็ตรงนี้ ไซส์มอเตอร์ก็ดูจากไซส์แล้วก็ดูน่าจะโอเคอยู่นะ ผมว่าน่าจะแรงอยู่ ตัวนี้ไม่ใช่ brushless นะ ผมแจ้งก่อน ส่วนข้างหน้านี้จะเป็นพลาสติกเนื้อนิ่มๆ แต่สีมันให้มาเท่อยู่นะครับ เหมือนกับพวกคอแบบโปโปเลย นะครับ หางก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นหน้าของอลูมิเนียม โอ้เห็นแล้วเดี๋ยวไปบินเลยดีกว่า มาดูวิธีการ calibrate สำหรับฮอรุ่นนี้นะครับ การ calibrate คือทำลักษณะนี้เปิดตัวลำนะครับ เปิดรีโมทนะครับ จากนั้นให้มัน connect เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ให้เรากดเฉียงลงอย่างนี้ นี่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเป็นอันเรียบร้อยแล้ว calibrate gyro เรียบร้อยแล้วครับ แบตเตอรี่ที่ตัวลำจากนั้นเราก็มาเปิดที่รีโมทนะฮะลักษณะอย่างนี้
แล้วก็ดันขึ้นสุดดันลงสุดนะคะ
โอเค เดี๋ยวส่งให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ นี่
ให้บายสัญญาณ ตัวนี้นะคะจะมีปุ่ม take off นะคะ ถ้ากดตัวนี้นะคะจะขึ้นเองนะคะ ขึ้นเองอัตโนมัติค่ะ กดตัวนี้ปุ๊บจะลงจอดเองอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะเป็นคอปเตอร์สี่ช่องนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลอง test ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ อ่า ล็อกระดับแบบนี้เลย สามารถเล่น control แบบมือเดียวได้นะคะ สามารถเล่น control แบบมือเดียวได้เลยนี่ นี่นะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เล่น control แบบมือเดียวได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาเป็นฮอล็อกระดับความสูงนะคะสำหรับตัวนี้บินนิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ในฮอของ JJRC นะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วลูกค้าสามารถกดปุ่มค่ะ ลูกค้าขา landing นะคะ กดปุ๊บลงจอดเองอัตโนมัติ